มีข่าวสารของโจชัวคิมมิชมาพูดถึงกันหน่อยครับมีรายงานบอกว่าบาเยิร์นพร้อมขายนะหากว่าได้ราคาดีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สำหรับโจชัวคิมมิชนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากสกายสปอร์ตเยอรมนีครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกพร้อมขายโจชัวคิมมิชออกจากทีมเลยหากว่าได้ราคาที่เหมาะสมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ สถานการณ์ของกองกลางวัย 29 ปีอย่างคิมมิชกับบาเยิร์นนั้นอยู่บนความไม่แน่นอนมาอย่างต่อเนื่องครับหลังจากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถคุยสัญญาใหม่กันได้เลยครับท่ามกลางหลายทีมที่กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด แล้วรายงานข่าวล่าสุดก็บอกว่าบาเยิร์นพร้อมขายมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีในช่วงซัมเมอร์นี้เลยหากได้รับราคาที่น่าสนใจหรือถูกพิจารณาว่าเหมาะสมเข้ามายังสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายที่ถึงนี้ครับ ปัจจัยสำคัญมาจากสัญญาที่กำลังจะหมดลงนะเพราะว่าจะเข้าสู่ปีสุดท้ายซึ่งทางบาเยิร์นเองไม่อยากจะเสียนักเตะแบบฟรีๆไม่มีค่าตัวในปีหน้าทำให้ตอนนี้พร้อมรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นๆหลายทีมนะครับ ตอนนี้มีประมาณ5สโมสรครับที่ถูกพิจารณาว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสถานีต่อไปของโจชัวคิมมิชนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเรอัลมาดริดรวมไปถึงบาร์เซโลนาโดยบางทีมที่เอ่ยมามีการติดต่อหานักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แม้ฝั่งของแมนยูเชลซีแล้วก็เปแอสเชให้ความสนใจคิมมิชเหมือนกันแต่สื่อจากเยอรมันบอกว่าคิมมิชเองครับไม่มีความสนใจไปร่วมงาน3สโมสรที่พูดมาก็คือแมนยูเชลซีแล้วก็เปแอสเชนะอยากจะไปทีมที่พูดไปก่อน5ทีมนะครับ สถานการณ์ของคิมมิชเองก็น่าสนใจนะเพราะว่าแมนซิตี้จับจ้องอยู่ด้วยครับเป็นนักเตะอีกคนที่เป๊ปโกเดล่าเนี่ยให้ความสนใจว่าอยากจะดึงตัวมาร่วมทีมสักหน่อยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหสถานการณ์กับบาเยิร์นมันส่อแตกหักครับเพราะว่าไม่ค่อยจะถูกโฉลกกับโทมัสทูเคิลเท่าไหร่สำหรับคิมมิชทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับแข้งคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยกับชาวสเก็ตฟุตบอล